บอสใหญ่เกมนี้เหมือนเราสู้กับตัวเองเลยนั่นน่ะสิเอาออกโอ้โหลงมาแล้วออกไม่ได้ บ้าเอ้ยเราเข้ามาแล้ว อ่าพี่ โอ้ย อืม แบม แบม มาดิมาดิออกมา มันแอบกินน้ำเต้าเราอะ เฮ้ยอย่า ใครให้ใช้ อือหือ ต้องรอให้มันสมัยจบก่อนเว้ย อย่ารีบ โอ้โหมันหายตัว โอเค อืม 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 อืมอืมอืมแต่นั้นนะเราอะแต่นั้นนะเราอะ อืมมา โอเคไปสอง เอาไว้รอบหน้าครับแต่จริงๆแล้วรอบนี้ก็ผ่านแล้วครับ ขออีกตาเดียวถ้าตานี้ไม่ผ่านเดี๋ยวคือผมจะต้องนอนแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไป ปัจจุบันนิดนึงเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปถ้าไม่ผ่านก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้แหละครับจะได้ไล่เก็บให้อันนี้ด้วย โอเคตอนนี้ผมรู้โลบแล้ว เอาไปเลย แป๊ม อืมอืมมาดิเอาดิพี่ ออกมา อยู่ในไฟทำไม เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาโอ้โหแบบแม่งเลย อืมโดนจนจนได้จนได้ นั่งแพรรี่โอ้ยล้างหิน คือเราใช้ล้างหินไม่ได้อยู่จะใช้มากก็ใช้ไม่ได้ครับโอ้ยเตะ เออมันต้องมาเรียกมันต้องมาเรียก เราไม่ อย่าอยู่ไกลนะครับ แพรรี่อ่ะพี่รู้จักไหมครับรู้จักไหมครับแพรรี่ อืม โอ้โห อือหือ เอาดิพี่ ย่นระยะ โอ้ยแม่งเลยมันคอมโบเยอะกว่าเดิมกว่าเดิม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเสา อือหืออือหือ มีท่ามีมีท่านี้ด้วยเหรอวะ โอ้โหเต็มหน้า อืมอืม แบม ไม่ได้กินผมหรอกครับ โอ้ยโดนทีหนึ่ง เฮ้ยท่าอะไร โอ้ย เอาโดนอีกก็กู ท่าเดิมเลยกินยากู อือหือ แสบจังเลือดมันขึ้นเปล่าวะ โอ้เลือดมันขึ้นด้วยนี่ว่า โอ้ย อืม หน้าแหกไปครับ อืม โอ้ยหลบแพรรี่แล้ว โอ้ยโดนเหรอ แพรรี่ครับโดนโอ้โหแม่งไม่โดน อืมมันแรงกว่ามันแรงกว่า อืม วงไฟอย่าเล่นอย่าเล่นวงไฟไม่เอาไม่เอา มันเรียกมัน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 ทำอะไรวะ มา มา มึงมา อืม บัมเอาโดนดิครับมีไหม มีไหมครับ มีไหม มีไหมเนี่ย จบเกมฮะจบแล้วเหรอเนี่ยบอกมันมีสี่เฟส เพิ่งจะส่งเฟสอ๋อรวมไม่รวมไม่ลิงหินสองเฟสข้างข้างหน้าเหรอ สองเทคแม่เจ้า คือ ที่มันหลบง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราอยู่กับท่าพวกเนี้ยมาตลอดชีวิตไง เราเราสังเกตได้ว่าท่านี้มันจะออกท่านี้มันจะต่อคอมโบท่านี้เราอยู่กับมันมาทั้งชีวิตอะทั้งชีวิตตั้งแต่เริ่มเกมยันยันถึงตรงเนี้ย มันก็เลยดูไม่ยากครับแต่ไอเออหลางอะท่ามันโคตรมันอะไรก็ไม่รู้อะครับ